นี่มันดีว่ะ
กินน้ำมันวะ
ไอ้สเต็ก
อีกรอบดิเฮ้ยไอ้ไหนเตะไหนเตะไหนเตะ
สเต็ก
ไหนเตะไหนเตะ
สเต็กไปไป go go
หมดเลยวะ
กดไม่ได้อะไม่ขึ้นไม่
เฮ้ยเป็นอะไรเดีย
อาเซรั่มแล้วกัน
ขึ้นอ่ะ
จันเตอร์บ็อกอัมเลสอาไซลัมบะอาไซลัมเฉยๆเนาะดำไปแต่น็อกดาวน์อะไรน้องเพเยอร์บีคอสอาร์มเลสคิวซัมมันมูฟอยู่ใน
เออ
เออเอาอะไรล่ำดีกว่า
เวพอน อ๋ออาไซลัมอาไซลัมอะ
มันว่ะเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูจะวีฟอ่ะ
แม่งอย่างนี้มันมีได้ไอ้ของอย่างเยอะอ่ะ
มันจริงว่ะแม่
เก็บปั่นโดน
เอ้ยมันมีเมนูด้วยเฮ้ยพวกมึงลองกดพวกมึงลองกดเมนูดูพวกมึงกดเมนูดูโคตรเท่เลย
ไอ้ปั้นเดินไปชานลงน้ำไอ้เหี้ย
เอากดไม่ได้
เมนูเมนูมีอะไร
เย็ดเค
เฮ้ย
เมนูไม่ได้กดอยู่
อุ้ยเชี่ยโคตรเท่
แต่
อะไรมึงนี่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 
เอ้ยเอาเหี้ย
อยากดูเมนู
เฮ้ยไอ้นี่มันนี่หว่า King of Fighter
เฮ้ยไอ้ปั้นคืออะไรวะน่ะ What the fuck
จีตื้อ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 
โอ้ยกู
Order guides me.
กูไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ
What the fuck
้
เอ้ยกูเป็นหินเลยน้อง
บักเกรสบาโฮ
เดี๋ยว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 นะ
โมเนโล
เดี๋ยวเดี๋ยวไอเชียได้ ไอเชียได้บิวสวิงแท็บมา
ไม่ทันเลยเว้ย
มาเกมไวเลยอ่ะ
ไอ้ให้กูบิวสวิงแท็บ
ใครมันเล่น
อากา
ต้องมาเกมไวจังเลยอ่ะ
นี่ไงอะไรไอ้จืส
นี่ไง
เออตายเลยอ่ะ
โอ้โหโคตรขี้โกง เฮ้ยเงินบอล ไอ้
มันตายง่ายกว่าบทที่แล้ววะ
นี่ ยา ยาโยนบอลเลยโยนบอลเลย
นี่ไง
ไอ้เสียเงิน
แหม
เลื่อยเลื่อยหมดเลย
สปอยแพ้แม่งลูกผู้ชายไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ผมโซล่าคีเบตมาสเตอร์พี่
The Lucky Bait Master เหรอ
บิดตาย
สวัสดีครับผมโซล่า เอ ซี จี เออ
เย็ด กูเป็นสลักเกอร์ว่ะว้า
สลักเกอร์
อืม
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยอะไรวะ
อืมอืม
อะไรกูวะ
เดี๋ยวมาเก็ต
อะไรกูวะ เด็กกว่าอาร์คเลย
เฮ้ยพี่พี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ยนี่มัน
อืม
ยังมาเต่าไอ้เหี้ย
โอ้ยกำลังสเก็ตเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยแน็กแปลงร่างโคตรเท่เลยอ้าว
ตาย
ไป
มี มีเปิร์กสโตอีกด้วยอ่ะ
โอ้ย
เอามันกูตายแล้ว
เฮ้ยไอ้ป้าตีหมอพี่เหรอ
เอ้ย
เอาตายง่ายเลยวะเนี่ยเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูบี้ลูบี้ลูบี้ ลูบี้ลูบี้
เอาไอ้เหี้ยกูว้ามาจากไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ก็
President Room นี่คือเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยมันตายง่ายยังเลยวะ
เพราะเป็นเพราะเป็นอาไซลัมหรือเปล่า
เฮ้ย Do you think I know for real?
เออ
There will be blood ไม่ได้แดนด้วยซ้ำไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูบินขึ้นฟ้าเลย
เฮ้ยเราหนอยู่ยังหาเจออีก
วายบินขึ้นฟ้าเลย
โอ้
เฮ้ยกูละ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 
โอ้ย
โอ้ กูละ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 
อ้าว
กูวิ่งกูวิ่งกูวิ่ง
มึงโดนกูกูมึงโดนกูมึงโดนกู เอ้ยเอ้ยพี่ รอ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 
เออ
เฮ้ย
นี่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 แจมหมดเลยแจมหมดเลย
ดูข้างหลังผมดิ
อ้าว
เฮ้ย
นี่อะไร
ไทเกอร์ดับ ไอ้
สเปนโน
เหี้ย
ลายลายอะไรไปไม่รู้อ่ะเหี้ยแล้ว
ทำพี่
อ้าวไอ้เหี้ย บินเลย
ตายเลยเหรอ
เอ้ย แดมโอ้
Big fucking gun
โอ้ไอ้เหี้ยปิวเลยสัส แต่มึงรู้อะไรป่ะบ้านมึงรู้อะไรป่ะ กูยังไม่ตาย
ว้า
อืมแดง
เอ้
เสียงอะไรอ่ะ
ย
เออ
นี่นี่นี่ไอ้เหี้ยแม่งผู้สร้างอะไรเดียวโคตรโกงอ่ะอ้าวตาย
อ๋อ
ตายละ
ไม่ขึ้นวะ
อุ้ยโคตรเท่เลยไอ้โคตรเท่
เฮ้ยแต่กูมาแล้วมาแล้ว อ้าวเบรกเกอร์สไตล์แล้วกู
นี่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 
ใครเบรกเกอร์จะตายวะฮะฮะ
นี่ ตายเบเกอร์
เหี้ยปั้น
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยบินบินบิน
Big fucking gun
อุ้ย
นี่อะไรอ่ะ
ตีกูแปลงร่างก่อน
จะบอกนะว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แย่ละ
อามาเทรัสึ
อ๋อ
โอ้
โอ้
เอกเกอร์
ตอนบอกพี่
ไอ้เหี้ยปั้น
ตอนบอกพี่
เกินไปแล้วปั้น เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตอนบอกพี่
ดูอ่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยกูเป็นโซละ
ดอนบอลดอนบอลดอนบอล
ฮาดอทบอลครับ
โอ้ตาย
ดอกมากลัวอะไรอ๋ออ้า
เอือ
อ่ะ
คือซ้ำ
โอ้ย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 มันแรงจังเลยวะ
ไม่ไม่
เหี้ยอะไรวะน่ะ วายไอ้เหี้ย
อ๋อเนลล่ามีมาติมาเฮียสกิลในเฟส
เอ้ยเบรกแดนเบรกแดน
แอบกูตายเลย
โอ้
เบรกแดนเบรกแดน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไปกู แหม
เบรกแดนเบรกแดน
เป็นการ
ไอ้ กูอย่างโหดอะพี่ฟุกมึงเอาจริงอะตอนเนี้ย
เออ
เหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โห
หอกมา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 หอก
What the hell Oh my god no way เอ้ยยามาโตะ เอ้ยพี่ผมมียามาโตะ
ไปแน็กไปไหน นี่นี่
ใครใส่ใครดิเฮ้ยไอ้เชี่ยนี่
โอ้ย
เฮ้ยซอมบี้มาต้อง
ใครเป็นซอมบี้วะเนี่ย โอ้ย
นี่นี่ปลาหอกปลาหอกปลาหอก
เอลโบ
เอ้ย
เออ สดสัตว์เลย
เอ้ยกำลังจะมาโตเลย
ไอ้ยามาโตะต้องแรงเอสหรือมากกว่าถึงจะใช้ได้
ไม่มันมันถึงจะใช้ได้คลาสเอ็นได้มันต้องล้างเอสเลย
ไอ้เหี้ยกูติดอยู่ใต้เนี่ย
อ๋อนี่ไง ไอ้แดงโดนกู
เฮ้ยพี่พี่
นี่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 โดนกูบ้าคอมโบเฮีย
แหละ
มึงสปอนแค่ตัว
เฮ้ยเอาเอาตายเลยเหรอ what
โอ้ยทำไมมันไกลนะ
เฮ้ยแดนเซอร์แดนเซอร์แดนเซอร์พี่แดนเซอร์
ไอ้
เฮ้ย
นี่นี่นี่ เฮ้ยเฉียดเฉียดขอฉันบอก
ไอ้เหี้ย
แดนเซอร์แดนเซอร์โทษคุณแดนเซอร์ แดนเซอร์ฆ่าตัวตายซะ
แปลงร่างเป็นผี
ฆ่าตัวตายซะแล้ว
เออ
เอากำลังแดนเซอร์เลยโคตรหนุกเลยว่ะ